ครับ มาต่อกันที่เรื่องของการแสดงผลข้อมูลนะครับ หลังจากที่เราได้บันทึกข้อมูลลงไปในตารางคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการดึงข้อมูลทั้งหมดนะครับ ออกมาแสดงเป็นตารางนะครับ โดยจะใช้ ซี เอส เอส ของ Bootstrap เข้ามาช่วยนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตารางนะครับคำสั่งในการดึงข้อมูลออกมาแสดงนะครับ แล้วก็จะใช้การ query ด้วย MySQLi นะครับ แล้วก็แทรกแท็ก PHP เข้าไปในส่วนที่เราต้องการ จะนำข้อมูลมาแสดงนะครับ ตรงตัวแปร MySQLi ก็จะเป็น Object นะครับที่ทำการ connect ฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งในตัวอย่างจะใช้ตัวแปรว่า con นะครับ ย่อมาจาก connection นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น con name ผมจะไม่ระบุ field นะครับ ก็ใส่เป็น star ไปเลยนะครับ form ตารางเราคือ comment จำกัดจำนวนไหมนะครับ ตรงนี้จะไม่จำกัด เดี๋ยวลองแสดงผลดูนะครับ ก็มีแถวทั้งหมด สาม แถวด้วยกันนะครับ ไอ ดี ที่ หนึ่ง สอง สาม โอเค ตรงนี้ query ผ่านแล้ว เราก็ใส่สู่เข้าสู่ loop while นะครับ สร้างตัวแปร row รับค่าจากการ fetch นะครับ result ตรงนี้คือการวนลูปเพื่อที่จะแสดงผลนำข้อมูลมาแสดงผลนะครับ ซึ่งข้อมูลก็จะเก็บไว้ในตัวแปร row นะครับ Error ไม่มี fetch เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าใช้คำสั่งอะไร Query เสร็จแล้วถ้าต้องการนำข้อมูลออกมาแสดง while row เท่ากับ fetch object fetch object ตรงนี้จะยังไม่ใช้ object นะครับ fetch array ต้องเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็มี constant ชื่อว่า mysqli underscore assoc นะครับ fetch array นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะได้ข้อมูลออกมาทั้งหมด สาม record ด้วยกันนะครับ เราก็จะมาสร้างตาราง ถ้าสร้างตารางครับเราก็ต้อง echo table echo tr นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะดูวุ่นวายไปหน่อยนะครับ ก็ขอสร้างเป็นตัวแปร data นะครับ จะเก็บข้อมูลเป็น array ตรงนี้เก็บไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าจะครบ ก็เท่ากับ row นะครับ คือข้อมูลในแต่ละแถว เก็บข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็คืนค่านะครับ v แล้วก็ปิดการเชื่อมต่อ การปิดการเชื่อมต่อก็จะใช้ MySQLi close นะครับส่วนตัวตัวแปรที่ใช้ในนี้ก็คือ con นะครับ con แล้วก็ close ปิดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะมาถึงในส่วนของการสร้าง table นะครับ table กำหนด class ชื่อว่า table นะครับ ให้มีเส้นขอบด้วย แล้วก็จะต้องมี tr tr ที่เป็นแถวกรอบโค้ดกรอบโค้ดตรงนี้แถวกำหนดคลาสเป็นสีต่างๆนะครับเราไม่ก๊อปก็ได้พิมพ์ไปเลยนะครับ แถว แต่ละแถวประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับใส่ th ครอบไปก่อน เพื่อให้แยกออกจากกันได้ชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นส่วนของคอลัมน์ส่วนหัวนั่นเองนะครับ ในส่วนหัวเราจะนิยมใช้ th นะครับ แท็ก th จะทำให้ตัวอักษรหนาขึ้นนะครับ มีอะไรบ้าง ไอ ดี เราก็จะเอามาจากคอลัมน์นี้นะครับ ไอ ดี name detail นะครับ เป็นชื่อภาษาไทยหน่อยนะครับ รหัส ชื่อ ความคิดเห็น แล้วก็ระบุเพศนะครับ ก็ได้หัวตารางมาแล้วนะครับ ขึ้นส่วนของรายการ T-body T-body นะครับก็จะเป็นข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับ เราก็จะต้องวนลูปมาแสดงนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จำนวนก็จะตามคอลัมน์ด้านบนเนี่ยนะครับ ก็คือมีสี่ สี่คอลัมน์ด้วยกัน ข้อมูลเราจะเอามาจากไหน เอามาจากฐานข้อมูลก็คืออยู่ในตัวแปร Data นะครับ ถ้าอยากเห็นว่าในตัวแปร Data มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ print array ก็จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือข้อมูลที่เรา query มาจากในตารางคอมเมนต์ครับ เราจะนำข้อมูลออกมาแสดงโดยการใช้ for each นะครับ เป็นการวนลูปก็ for each ก็จะทำการวนลูปครับ แสดงข้อมูลทีละชุดทีละชุดออกมานะครับ โดยมีคำสั่ง as นะครับ เพื่อระบุว่าจะใช้ตัวแปรไหนในการรับค่านะครับ ก็รับค่าด้วยตัวแปร row ให้ตารางแต่ละแถวนะครับ อยู่ในลูปของ for each นะครับการจะนำ array นะครับ จะแสดงผล array หรือแสดงผลใน PHP เราใช้คำสั่ง echo ครับ PHP คอลัมน์แรกรหัสครับ รหัสก็คือ ไอ ดี นะครับ ต่อไปคือ name แล้วก็ detail นะครับ row ไอ ดี คัดลอกนะครับ name Detail แล้วก็ระบุเพศนะครับ ลองแสดงผลดู Unexpected end of file แปดสิบเก้า ตรงนี้พิมพ์แท็กไม่ครบนะครับ ข้อมูลทั้งสามคอลัมน์นะครับสาม record นะครับ ก็จะมาแสดงผล ในตารางที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะถูกวน loop เรื่อยๆนะครับวน loop จนกว่าจะหมดนะครับ ในส่วนของเพศนะครับ เราระบุ เพศชายเพศหญิงนะครับ แต่ว่า ข้อมูลที่เก็บนั้นก็เป็นตัวเลขนะครับหนึ่งแทน ชายแทนค่าด้วยหนึ่ง หญิง แทนค่าด้วยสองนะครับ เราก็จะมา เก็บค่า คืนค่านะไม่ใช่เก็บค่า ตรวจสอบนะครับถ้าเรา sex นะเท่ากับหนึ่ง ประกาศตัวแปร ให้เท่ากับชาย แล้วก็ else ถ้าเป็นอย่างอื่นนะครับ ให้เท่ากับหญิง อ๋อลืม echo ข้างล่าง นะครับ ก็จะถูก เปลี่ยนเป็นข้อความธรรมดานะครับเราลองกำหนด คนแรกให้เป็นสองดูนะครับ ก็จะกลายเป็นหญิงนะครับ แต่กรณีที่เรา บันทึกข้อมูลผิดพลาดนะครับ อาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มีหลายกรณีนะครับอ๋อตรงนี้ไม่สามารถเซตค่าว่างได้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ก็มีหลายกรณีนะครับที่ข้อมูลอาจจะ ไม่ได้มีแค่หนึ่งกับสอง การที่เราเขียน if แล้วก็ else เลยนะครับ ก็อาจจะทำให้ผิดเงื่อนไข จริงๆก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ else if เข้าไปนะครับ if อีกครั้งหนึ่ง ก็ตรวจสอบอีกนะครับว่า คอลัมน์นี้เท่ากับสองหรือเปล่านะครับ ถ้าเท่ากับสอง เท่ากับหญิงนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอย่างอื่นนะครับที่ ไม่ได้เป็นไปตามนี้นะครับ ก็จะได้ เราก็จะได้รู้นะครับว่าเงื่อนไขเราผิดพลาดนะครับ เช่น ถ้าใส่เป็นสามนะครับ นี่เซฟหรือยัง หญิง หญิง แล้วก็ชายนะครับ ตรงนี้ที่จริงเราน่าจะเปลี่ยนค่า เราใส่ elif เข้าไปแล้ว ได้หกสิบสาม อ่า ตรงนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปรไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ระบุ อ๋อ ใส่ไว้ใน else ดีกว่า ก็คือถ้าไม่ใช่หนึ่ง นะไม่ใช่สอง จะเป็นข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นไม่ระบุนะครับ รายการที่สามก็จะกลายเป็นไม่ระบุนะครับ สำหรับในการค้นหานะครับ เราก็จะเอาไว้ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ แต่สำหรับการแสดงผลข้อมูลก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนข้างล่างครับ ไม่ทันสังเกตนะครับ ในไลน์ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ มี error เพราะตรงนี้มีการปิด connection นะครับ ซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ เพราะว่าติดมาจากไฟล์อันก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้ close ที่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ คือเราดึงข้อมูลมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดเรียบร้อยนะครับ โอเค โอเคนะครับ error หายเรียบร้อยก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการแสดงผลข้อมูล พบกันใหม่วิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ